นะเพราะว่าหน้ากากมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วในทางการแพทย์อย่างน้อยมันก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างถูกไหมครับ และทีนี้
Information coronavirus. Pour vous protéger et protéger les autres du coronavirus, ou utilisez une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude. Utilisez
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อโตโต้นะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโตโต้ในปารีสครับ ครับผมผมก็อยู่ที่ปารีสเนี่ยมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ก็มีเรื่องราวหลายอย่างเลยอยากจะมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้รับฟังแล้วก็รับรู้ประสบการณ์นะฮะว่าอยู่ปารีสเนี่ยมันเป็นยังไง
Une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude.
ครับผมจริงๆแล้วอะฮะผมเตรียมหัวข้อเรื่อง culture shock เนี่ยจะคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยนานแล้วฮะแต่พยายามเก็บรวบรวบรวมข้อมูลอยู่เพราะว่ายังไม่พร้อมคิดว่าข้อมูลยังไม่แน่นพูดไปมันแบบเหมือนยังไม่ครบก็เลยยังไม่ได้ทำแต่วันนี้มันถึงที่สุดแล้วจริงๆก็คืออยากจะเอาเรื่อง culture shock เนี่ยมาพูดก่อนแต่ขอพูดถึงเรื่องเดียวแล้วกันเป็นเรื่อง culture shock เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ครับโคโรนาไวรัสของเรานี่แหละฮะมันมี culture shock อยู่ในนั้นครับสำหรับคนที่อยู่ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ในประเทศยุโรปด้วยกันเนี่ยฮะ มันมีความ culture shock เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นั่นก็คือเรื่องของ หน้ากากครับ <laughs> ผมคิดว่าใครที่กำลังชมอยู่ที่ยุโรปนะฮะก็คงจะแบบเฮกันเรื่องที่เรื่องนี้มากมันเป็นเรื่อง culture shock ที่แบบเป็นเรื่องที่น่ารำคาญพูดถึงถ้ามีการนั่งคุยกันมี apéro กันในฝรั่งเศสแล้วนั่งคุยกันเรื่อง culture shock เอ่อเรื่อง culture shock เรื่องหน้ากากเนี่ยนะฮะ หยุดพูดไปเลยดีกว่าเพราะเรา Asian เนี่ยเราจะไม่มีทางที่จะชนะณวันนั้นและวันนี้มันไม่เหมือนกันเหมือนเราไม่มีทางชนะแต่เดี๋ยวก่อน จากวันนั้นแรกๆที่แบบว่า ไวรัสเนี่ยเข้ามาในฝรั่งเศสเนี่ย ตอนนั้นน่ะผู้ติดเชื้อน้อยมากผมคุยกับเพื่อนที่เมืองไทยคือผู้ติดเชื้ออยู่หลักสิบจากนั้นมันขึ้นเป็นห้าสิบจากนั้นมันขึ้นเป็นเก้าสิบ เก้าสิบสองจากนั้นแหละครับโอ้โหแต่ละวันนี่ขึ้นเป็นเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัวเลย แต่ สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยคำแนะนำของกระทรวงอนาเขาเรียกว่าอะไรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ก็ยังยืนยันว่าการสวมหน้ากากไม่ได้ช่วยอะไร คือ culture shock อันนี้แบบผมอยากจะบอกว่าไม่เอาหลักการมาพูดดีกว่าลบมันออกไปเลยหลักการทุกอย่างแต่อยากจะบอกว่ามันเป็น culture shock ที่ค่อนข้างที่จะอันตราย ในประเทศเอเชียเนี่ย ทุกประเทศเลยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยสวมหน้ากากมาตั้งแต่ต้น แต่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศในยุโรปเนี่ยไม่สวมหน้ากากตั้งแต่ต้น ผมจะไม่พูดนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากไม่สวมหน้ากากตั้งแต่ต้นน่ะคืออะไร แต่อยากจะบอกว่าณวันนี้เนี่ย ตัวเลขสำหรับวันนี้เมื่อกี้ก่อนที่จะอัดคลิปนี้ฮะตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่า ซึ่งคืนนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่จำนวน สองหมื่น กว่าในสาธารณรัฐฝรั่งเศส และตอนนี้เนี่ยมี บุคลากรทางแพทย์ทางการแพทย์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ห้า ท่าน น่าเสียดายมาก ผมรู้สึกว่าเสียดายชีวิตของบุคคลเหล่านี้มากๆ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่มีประโยชน์ต่อสาธารณะ ต่อสาธารณะ ทุกคนเขาสามารถช่วยเหลือคนได้มาก แต่เขาต้องมาเสียชีวิตเพราะการติดเชื้อ คือไม่อยากโมโหว่า ถ้าคนติดเชื้อน้อยกว่านี้ล่ะ ถ้าคุณป้องกันล่ะ โอเค ผมแบบเป็นคนที่แบบความรู้เท่าหางอึ่งจริงๆ แต่แบบเหมือนเวลา ถ้าเรามี protection อ่ะ มันดีกว่าไม่มี protection ใช่ไหม และการจามแบบเนี้ย <coughs> ใส่ข้อแขนนะ แล้วเวลาเราไปทัก
Solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude.
ใส่ข้อแขนนะ แล้วเวลาเราไปทักทายกันนะ มันจับมันโดนกันนะ ณ ตอนนั้นคือตอนนั้นมันเมื่อนับถอยหลังไปประมาณสิบวันก่อน คนยังทักทายกันแบบนี้นะ ยังกอดกันยัง อยู่นะฮะ อิตาเลียนเขาทำกันสามทีแล้ว ฝรั่งเศส ถ้าเป็นที่เยอรมันเนี่ย จับมือใช่ไหมฮะ ผมไม่ไม่ค่อยรู้เยอรมันกับประเทศทางส่วนเหนือเหนือขึ้นไปผมจะไม่รู้ แต่ที่ของเรามันเป็นแบบเนี้ย มันยังมีการสัมผัสกันอยู่อ่ะ แล้วปิดนะมันจะเป็นอะไร แล้วอย่างบางคนเนี่ยมาบอกว่าแบบโอ้ยหน้ากากใช้ไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าหน้ากากที่ดีมันจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยหน้ากากใช้สำหรับคนป่วยเท่านั้น คนป่วยเขาถึงจะใช้กัน เพราะว่าเขาจะได้ไม่เอาแล้ว คือ ไม่อยากจะหยาบเลยอะแต่แบบ ถ้ามี protection มันดีกว่าไหม ผมเป็นสมมติสมมุตินะฮะ ผมเป็นไวรัส ผมไอ <coughs> ในหน้ากากมันก็อยู่นี่ แล้วคุณ คุณไม่ได้เป็นอะไร แล้วมันไปไม่ถึง แล้ว คือ สำคัญที่สุดนะครับ ตอนเนี้ย เคอร์ฟิวแล้ว ทุกคนห้ามออกจากบ้าน แต่ เวลาผมออกไปสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรไหม ชาวปากีสถานตอนนี้ใส่แมสใส่หน้ากาก เห็นแล้วมันโมโหนะครับ ตรงไหนรู้ไหม ก็คือตั้งแต่แรกอ่ะ พวกคุณไม่ใส่ พวกคุณไม่ protect แล้วมันกลายเป็น culture shock ตอนแรกๆนี่มีข่าวออกมาเลยนะ เอ่อ คน Asian เนี่ยถูกทำร้ายใน เขต สิบสาม เพราะว่าใส่หน้ากากอนามัย อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกมันเป็น culture shock ที่อันตราย culture shock บางทีมันก็อันตราย อย่างเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกัน มันอันตรายทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่เข้าใจว่าใส่แล้วโอเค กับใส่ฝ่ายที่เข้าใจว่าไม่ใส่ก็โอเค ทั้งสองอันเนี้ยพอมันมาเจอกัน Asian แล้วก็ยุโรปมาเจอกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นสองความคิดที่แบบ คือตอนนี้ผมก็เลยเลี่ยงไม่คุยเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้นที่เป็นแบบฝรั่ง เพราะว่าก็เรื่องของคุณสิทธิเสรีภาพของคุณที่คุณจะป้องกันหรือไม่ป้องกัน แต่สำหรับตัวฉันและเพื่อนชาวเอเชียของเราป้องกันครับ แล้วในประเทศไทยของเราเราก็ป้องกันเป็นอย่างดี ผมชอบคนไทยมากอย่างหนึ่งคือเรื่องของการแบบตื่นตัวฮะ รัฐบาลไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเขา แต่สำหรับคนไทยทุกคนเนี่ยผมแบบ โอ้สุดยอดครับ มีความตื่นตัวกันที่แบบ ตื่นตัวทั้งเรา ตื่นตัวทั้งบอกเพื่อน บอกเพื่อนร่วมงาน บอกตื่นตัวทั้งการบอกทุกคนในสังคมว่าเราใส่หน้ากากนะ เราใส่เจลนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนมีการป้องกันตัวเองแล้วก็ปกป้องผู้อื่นเนี่ยได้เยี่ยมมากๆเลย แต่ไม่เหมือนที่นี่ครับบอกตรง เพราะว่าก็ดูขนาดแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร information วิดีโอที่รัฐบาลทำออกมาประกาศในที่สาธารณะว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงในที่สาธารณะในขณะที่มีโควิด สิบเก้า ระบาด ให้ไอใส่แขน <coughs> ไม่ต้องใส่หน้ากาก หน้ากากมีไว้สำหรับคนป่วย ห้ามขาย ถ้าคนที่จะซื้อต้องมีใบรับรองแพทย์ ก็ยินดีด้วยครับ ขอให้ นโยบายนี้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าจากเท่าที่ดูก็คืนนี้เราจะก้าวไปสู่ สองหมื่น คน ครับ มันได้ผลจริงๆครับ อันนี้ประชดนะฮะ จริงๆแล้วคือแบบ ไม่เห็นด้วยอย่างมาก แล้วรู้สึกโมโหทุกครั้งที่เวลาออกไปข้างนอกแล้วเห็นชาวปากีสถานอยู่ดีๆแล้วตอนนี้มาใส่หน้ากาก มีความรู้สึกว่าทำไมไม่ใส่ ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่แรก มาใส่ตอนนี้หมอ หมอเสียชีวิตไปแล้ว ห้า คน แล้วก็ยังมี ติดเชื้อไปอีก หกร้อยสี่สิบ คนสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ แค่นี้พอใจหรือยังที่จะไม่ใส่ ครับผม เนี่ยครับก็คือเรื่องหนึ่งของ culture shock ของโควิด สิบเก้า ในปารีสแล้วก็ในสาธารณรัฐฝรั่งเศส ขออภัยด้วยครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่อยากทำเลย แต่แบบ มันเป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ผมอยากจะทำเก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งสำหรับอันตรายของ culture shock มันมีฮะ ไม่ได้เป็นเฉพาะอันตราย ในหัวข้อของ culture shock เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความ ป่วยทางสุขภาพทั้งกายและใจสำหรับคนที่ประสบผลของ culture shock แต่นั่นคือส่วนตัวของคุณที่คุณมาเที่ยวปารีส แต่ว่าทำวิดีโอนี้เฉพาะกิจขึ้นมาสำหรับ culture shock ที่อันตรายในวงกว้างเนี่ยก็คือเรื่องของหน้ากากและโควิด สิบเก้า มันเป็น culture shock ที่ แย่มากครับผม แต่ยังไงก็ตามครับ ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี แล้วก็ดูแลสุขภาพของคนอื่น เตือนกันนะครับในความระมัดระวัง เพราะว่าบางทีด้วยความมั่นใจว่าเรามีข้อมูลมากพอสมควร แต่ด้วยความประมาทเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอันตราย เกิดการติดเชื้อได้ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานทุกคนตอนนี้ทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมด ขอให้เรารักษาชีวิตเราไว้นะครับ ถ้าเรามีชีวิตมีสุขภาพเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อเริ่มต้นใหม่ได้กับทุกอย่างครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ